สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องมื้อนี้มีตำลาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้มาเบิ่งแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แนวทางวันนี้เป็นแนวทางร้อยบนของหนุ่มภูพานเนาะค่ะ ร้อยบนหนุ่มภูพานงวดที่แล้วเข้า2เนาะจ้ะ งวดนี้1 2 4 6 8เหมือนเดิมจ้ะหลักร้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักแนวทางหลักร้อยหนุ่มภูพานกะ แคปหน้าจอเป็นแนวทางเลยเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อช่องยายไพพากินพารวยสำหรับแนวทางตำราวันนี้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอาจารย์ชาญชัยเนาะค่ะ สูตรเลขท้าย2โตวว่าซั่นพี่น้องเพิ่นให้มาเนาะจ้างวดที่แล้ว เพิ่นให้1กับ0เนาะค่ะพี่น้องมา0เนาะพี่น้องออก202งวดนี้เพิ่นมีตัวเดียว4 4พี่น้องคะ4น่าจะมาได้ทุกหลักบนเนาะค่ะพี่น้องแนวทางของอาจารย์ชาญชัยเนาะค่ะเนาะ4ตัวเดียวบนพี่น้องหาแนวมาใส่เนาะค่ะ มาใส่สิมา4 4อะไรดีพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยพี่น้องผู้ใดใดมีแนวทางดีแบ่งปันกันก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางว่าสั้นค่ะพี่น้องคะ เป็นแนวทางของอันนักล่าตัวเลขว่าสั้นมาเบิ่งค่ะงวดนี้16ตุลาเนาะจ้ะ417 107 592 180 2ตัวอยู่ที่17 07 10 92 95 52และ18พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดน้ำเพลินได้ค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดเปรมชัยสรุป3ตัว9ชุดวสันพี่น้องแคปหน้าจอเลยเนาะค่ะยายไพ่บริอ่านให้แนวทาง3ตัวบนของแอดเปรมชัยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ3ตัวบนแคปหน้าจอเลยจ้า ต่อไปเลยจ้าเบิง3ตัวบนแล้วมาเบิง2ตัวบน6ชุดว่าซั่นพี่น้องเพิ่นจับคู่ได้เนาะค่ะเพิ่นบอกว่า02 07 08 27 28และ78 27 28 78เป็นตัวกันเนาะค่ะเด่นอยู่ที่02 07และ0เฮ้ย02สิมาอีกอยู่ติพี่น้องบ่แน่เด้เนาะพี่น้องเนาะ คันมักกับพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้อง02ข้างเทิงเนาะพี่น้องเนาะ สองตัวเทิงเพิ่นอาจารย์เปรมชัยคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มหน้าหวานเนาะค่ะเพิ่นบอกว่า30 36 50 56 80และ86หลักร้อยอยู่ที่8กับ9ว่าสั่นจ้าพี่น้อง พิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดกัปตันเด่น10หน่วยบนเนาะจ้า0กับ1โตใดสิมาว่าสั่นพี่น้อง พิจารณาได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าปูสีว่าสั่นเลขวิ่งสรุปงวดนี้0ว่าสั่นพี่น้องผู้ใดเคยเห็นหรือว่ามักแนวทางของปูสีเนาะค่ะ0ว่าสั่นพี่น้อง0อะไรดีว่าสั่นเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะแอดรัชนกบอกว่ามาครบ3ตัวบนมาเบิ่งแนวทางมาครบ3ตัวบนแอดรัชนกวันนี้เพิ่นบอกว่า0 2 3 5 8 0 2 3 5 8มาโตพี่น้องจ๋าสำหรับแนวทางของมาครบ3ตัวบนแอดรัชนกเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดมุกเนาะค่ะแต้มรวมล่างงวดที่แล้วแต้มรวมล่าง2ว่าสั่นพี่น้องมาเบิ่งค่ะงวดนี้เพิ่นให้มาแต้มรวมล่างอยู่ที่4 5 6 4 5 6แต้มดับล่าง2แต้มรวม4 5 6เนาะค่ะแต้มเด่น แต้มดับ2ตัวล่างอยู่ที่2 3 5พี่น้องจ้าเอาพิจารณาได้สำหรับแนวทางของแอดมุกงวดนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสราชวงศ์ว่าพี่น้องคะเพิ่นให้มาเพิ่นงวดที่แล้ว3คู่เข้าของเพิ่นอีหลีเนาะพี่น้องงวดนี้มาตามต่อจ้าเพิ่นให้มาเลขเด่นอยู่ที่9273เพิ่นให้มา9อยู่หลัก10เนาะค่ะ92 93 97พี่น้อง3คู่บนล่างจวดจาดน้ำเพิ่นโหลดเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นอาจจะเน้นบนเนาะพี่น้องเนาะนั่นเพิ่นมาบนล่างอีหลีงวดที่มา46ก็มาข้างล่างเนาะค่ะบนล่างพี่น้อง3คู่92 97และ93มักตัวใดเลขเพิ่นเข้าดีอยู่ได้พี่น้องลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ น่าจะบ่ต้องกลับแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะลองเบิ่งเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรเดิม ฉบับย่อแนวทางคอคนค้นสูตรเนาะค่ะเพิ่นให้มามี85 84 83 82 75 74 73 72 65 64 63และ62ข้อค้นคนสูตรสูตรเก่าสูตรดั้งเดิมเพิ่นเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ใดมักแนวทางคอคนค้นสูตรสูตรเดิมเนาะค่ะเนาะสูตรต้นฉบับว่าซั่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางลงมือนี้เลยกุยเซาะกาวเนาะค่ะเนาะกุยเซาะกาวลงมือนี้เลยเนาะจ้าเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า เพิ่นเน้น683เนาะจ้ะ683พี่น้องตัวรองอยู่ที่583 674 403 213เนาะจ้ะ ข้างเทิง83 74 03 13ข้างล่าง47 57 17และ18สำหรับแนวทางกุยเซาะกาวของแท้เด้อพี่น้องเพิ่นลงเองเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาลงแบบเก่าเพิ่นว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางดับล่างสูตร3เนาะค่ะงวดที่แล้วดับ3มา6 6งวดนี้ดับ3ชนกันกับเลขดับยายไพ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ดับเอาอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดพัด ข้างเทิงเพิ่น เลขเด่นงวดที่แล้ว2สูตรเขา2มาเบิ่งข้างงวดนี้เพิ่นให้มากเด่นอยู่ที่82 83 92และ93มาสั่นพี่น้อง เสียบหา จวดใส่หา8 5 6เนาะค่ะ683 593 692 693ชุดเน้นเนาะค่ะเนาะ110หน่วยบนแต้มรวมอยู่ที่7ว่าสั่นพี่น้องอ้าวพิจารณาได้ค่ะพี่น้องค่ะมักตัวใดกระจังจวดน้ำเพลินเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์ธนวัฒน์ปักหลัก10ปักหลักบนล่างเนาะค่ะเนาะ061มาโตมาได้ทั้งทึ่งและทั้งล่างน่าจะเป็นหลักหน่วยเนาะอาจารย์ธนวัฒน์เทศแบบนี้เนาะค่ะเนาะ น่าจะเป็นหลักหน่วยเนาะค่ะผู้ใดมักแนวทางอาจารย์ธนวัฒน์ก็แคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สัพทวีคูณเนาะค่ะนี่เป็นแนวทางเด่นล่าง มาครบล่างแล้วก็ ดับขาดล่างน่าจะขาด อยู่ที่2468 2467เลขดับล่างเพิ่นบ่พี่น้องมาครบ2ตัวล่างอยู่ที่013589 013589มาครบ2ตัวล่างอันนี้คือแนวทางของอาจารย์สัทวีคุณเนาะพี่น้องเด้อ มักกับพิจารณานำเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของทีละพารวยวสันงวดที่แล้วเข่า6เนาะจ้าเนาะเด่นบนล่างงวดนี้เด่นบนล่างอยู่ที่2 3 4พี่น้องจ้าแคปหน้าจอเป็นแนวทางชุดเต็มยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะค่ะเนาะ พิจารณาจวดจาดน้ำเพิ่นได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดมิดเนาะแอดมิดเพิ่นบอกว่า10หน่วยข้างเทิง9012มา10หน่วยเนาะค่ะแนวทางของแอดมิดเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่าง ล่างตัวเดียวแขนๆว่าสั่นพี่น้องสำหรับแนวทางของอาจารย์ยื่นเนาะค่ะเก้าว่าสั่นพี่น้องค่ะ9ล่างตัวเดียวแขนๆมักกระจวดว่าสั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของ @KE เนาะค่ะ @KE ระวังสิล่ะค่ะพี่น้อง เด่นบนงวดนี้เด่น3รอง4เนาะค่ะ ผู้ใดมักแนวทางของ @KE กะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางบนสูตรนี้ของเพิ่นกับเขาดีเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่กะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคนเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพรสีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ายายไพสีกะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า